สวัสดีค่ะ Guten Tag วันนี้ต่อต่อนะคะ จากเมนูวันนี้อากาศร้อน ถ้าอากาศร้อนก็อย่าไปกินของที่ ร้อนๆนะคะ เราต้องหันมา ต่อเมนูสุขภาพ แล้วก็หันมาวิตามินซีนะคะ ถ้าอากาศร้อนนะคะ ดื่มน้ำเยอะๆ อากาศร้อนถ้าไม่อยาก ถ้าไม่อยากทำกับข้าวเราอยู่หน้าเตาไฟก็หันมา เมนูวิตามินแล้วก็โปรตีนแล้วก็อาจหันมาทำสลัดค่ะหน้าร้อนส่วนมาก สลัดโปรตีนก็นี่ไงคะสลัด Vivi โปรตีนก็ได้จากไข่ ดูสิคะสลัดกรอบกรอบเราก็เลือกเอาแต่ อ่อนๆนะคะมาแล้วก็ ดูสิ วิตามินซี Vivi ดูมะเขือเทศ เคล็ดลับแต่ไม่ลับดูนะมันหน้ามันจะผักเลือกเอาแต่กรอบผักมันจะกรอบมากนะคะ ล้างน้ำให้สะอาด แต่อันนี้เป็นของ บี โอ ปลอดสารนะคะอันนี้สดๆจาก ของ บี โอ ทั้งนั้นไม่ชอบ ปลอดสาร เคล็ดลับ ก็คือดูสิคะ มะเขือเทศนี้เราจะมานำมาแฝนไว้อย่างนี้ โบราณโบราณสูตรโบราณแต่ว่า มันจะหวานฉ่ำอันนี้เชอรี่อันนี้มะเขือเทศบ้านเราลูกเล็กๆกลมๆเขาเรียกมะเขือเทศอะไรวิวิลืม แต่ที่นี่เขา บาง บางทีชอบเพราะว่ามัน จะหอมหวานเชอรี่ลูกเล็กๆหวานๆนะคะ ต้องแฝนเอาไว้นะคะ สูตรโบราณ บางคนจะนำ มะเขือเทศเอา ไปไว้ที่ในตู้เย็นแล้วมันจะทำให้ เสื่อมทำให้เสียรสชาตินะคะ ลองแฝนเอาไว้เลยนะคะ สูตรโบราณสมัยก่อนบ้านเรานี้แฝน แฝนกล้วยไว้เป็นเขี้ยเด้พ่อแม่มันมันก็จะหอม นะคะ แต่ทุกวันนี้ บางอย่างเราก็ใส่ตู้เย็นได้นะคะ อย่างแอปเปิลเขียวนี้นำไปใส่ตู้เย็นมันจะกรอบมากนะคะ วิตามินซีล้วนๆ มะนาวดูสิคะ มะนาวแล้วก็ เสริมอีกแล้วต่อจากคลิปที่แล้วเมื่อวานดูสิคะ บางดูหมักทั่วดินไหม เพื่อนๆ อันนี้ส่งตรงมาจากไทยว่าสันทั่วดินต้มแล้วไหมคะคิดฮอดยายโองเด้ คิดฮอดแม่ สมัยก่อนพ่อแม่ก็ ทำไร่ถั่วดินเนาะ ถั่วลิสงบ้านเฮาก็จะเอิ้นถั่วดิน <laughs> นะคะ ถึงจะมาอยู่ต่างแดนก็ไม่ลืม วิถีชีวิตบ้านเรา ถ้าคิดถึงพ่อถึงแม่ก็ ตระกูลถั่วทานลงไปเลยค่ะ บำรุงสมองอันนี้ถั่วนี่ ที่เป็นบ้านเฮาอันเอิญบักบกได้เนาะถั่วนี่เขาเรียกว่า <laughs> ไม่ใช่ ลูกกลมๆก็จะมาทุบเปลือกดูสิ เหมือนกับสมองเขาเรียกว่า Gehirnnuss มันรูปมันน่ะ อันนี้มันจะมี วิตามิน สูงมากค่ะบำรุงสมองจริงๆไม่น่าเราก็เรียก ถั่วสมอง ดูสิคะมันจะเป็น ลูกกลมๆอย่างเงี้ย แล้วเขาก็มาเทาะออก ชอบ ก็ Vivi ชอบไป พวกไอ อย่างสลัดอย่างเงี้ยเราก็จะโรย อย่างถั่วอย่างเงี้ยที่เมื่อวาน Vivi ต้มเอาไว้แล้ว ถั่วอันเนี้ย เราก็จะมาโรยได้นะคะเติมในสลัดได้นี่ก็จะใส่ ขวดโหลเอาไว้ต้มไว้ได้ สองสามวันก็จะมาใส่สลัดได้เห็นไหมคะ ถั่วก็นำมาใส่สลัด โรยในสลัดเลยค่ะ โรย อย่างอันเนี้ยเมล็ด ธัญพืชเนี่ยเมล็ด ฟักทองนะคะก็จะอร่อยดูสิคะประดับประดา สวยไหม สวยแล้วก็ได้ประโยชน์สูงสุด นะคะ ธัญพืชเมล็ด ทานตะวันเมล็ดแตงโมเมล็ดสารพัด Vivi จะชอบไอ้ เบิ่งดูค่ะน้ำลายบ่ถั่ว มันเฮ้ย ถ้าของธรรมชาติดูสิถั่วมันจะได้กลิ่น กลิ่นไอดินขึ้นมาเลยค่ะเขาก็เลยเอิ่นบักถั่วดินเนาะ อันนี้จากธรรมชาติมันก็เลยดูไม่สวยส่งมาจากเมืองไทยค่ะ ถ้าอยู่บ้านเราต้มนี้มันก็จะออกลักษณะอันนี้คือต้มสุกแล้วค่ะมันก็เลยเป็นสีแบบนี้แหละค่ะ มักทั่วโซมักทั่วขึ้นเครื่องบินมันก็บ่ นะคะ บ้านเราอย่างเราถอนออกมาจากดินแล้วก็มาต้มเลยมันจะ สดกว่าแต่อันนี้ก็ คิด ส่งมาจากเมืองไทยนี่แต่อันนี้ก็รสชาติก็ ยัง ยังหอมอันนี้มันถึงอันดูสิคะเล็กๆถึงมันจะไม่สวยแต่ว่าดูดูเมล็ดเต็มเปี้ยเลย ได้กลิ่นไอดินนะคะก็เลยเรียกว่าถั่วดินนะคะ ก็ไปแล้วค่ะอะไรที่เป็นถั่วถั่ว ถั่วทั้งหลายแหล่มีประโยชน์นะคะ เมื่อวานก็ ถั่วอันนี้โปรตีนก็คือเติมไข่ลงไปก็พอแล้วกินถั่วโปรตีนและวิตามิน ซี ดูสิวิตามินซีมะเขือเทศ Vivi แฝนเอาไว้ น่าทานไหมล่ะคะ สูตรโบราณนะคะ ผลไม้อันนี้เป็นลูก ลูกเหลืองๆนี่เหรอคะ อัพ Aprikose เขาไปทำ Konfitur เขาไปทำแยมก็ได้ ถ้ามันเยอะ แยมแอปเปิลแยม สารพัดตอนนี้ลูก เคียชรีกำลังจะออกแล้ว ลูกนี้กินสดๆก็ได้ชอบกินสดๆค่ะ Vivi ไม่ชอบน้ำตาล แล้วก็วิจิตส่วนมากจะ ทานกับ Honig ก็ได้ แต่มะเขือเทศนะคะ ดูสิคะ แฝนเอาไว้ แฝนไว้คือกล้วยเป็นเขี้ยเป็นเขี้ยบานห้างมันจะรสชาติ แล้วก็เราก็เอาเก็บมาทีละสองลูกสามลูก นะคะ เอามาลงมาใส่สลัดอย่างเงี้ย มันก็จะได้ สูตรอย่างเงี้ย สูตรธรรมชาติผักกรอบๆมะเขือเทศหวานหวานหวานจากธรรมชาตินะคะ เพราะว่า Vivi ชอบทำอาหารเองค่ะ นานๆจะไปร้านอาหารแต่บางทีก็ไม่ถูกปากเหมือนกับเราทำที่บ้านเรานะคะ อิสระเสรีที่บ้านเราอยากทำอะไรเราก็ทำ ทาน สองคนตายาย เพราะว่าสามีไม่ ชอบอย่างซอสสลัดนี่เราก็ต้องทำเองทำเองทุกอย่างที่บ้าน มีทุกอย่างที่บ้านค่ะ แต่เราถ้าชอบทานปลาทานเนื้อแต่แกชอบทานเนื้อเห็นไหม อ้วนไม่อยากให้สามีทานเนื้อมาก มัน ไขมันในคอเลสเตอรอลสูงนะระมัดระวังนะคะ ถ้าอยาก หุ่นดีต้องทานอาหารฟิตเนสเมนูนะคะ ก็คือ สลัดนะคะ เข้ากับหน้าร้อนๆอย่างนี้ต้องทานสลัด นะคะ ดูสิคะ Vivi จะมี น่าสนใจ คลิกเข้าไปดูนะคะ แลกเปลี่ยนกันได้ ไอเดียดีๆ แชร์กัน พูดไปก็กลืนน้ำลาย <laughs> เพราะว่าชอบกินถั่วต้มเสร็จแล้วค่ะ มาดูค่ะพ่อแม่พี่น้องแมวโพดโพบักโมบักแตง อันนี้ลูกอันนี้ก็ กิซุนมาสันอันนี้ก็ สุขภาพคนรักสุขภาพ อันนี้ลูก olive ก็ใส่ลงในสลัดได้ เลยมาจิ้ม กิน อ่าเป็นอ่าเป็นอาหารใน กินเล่นๆก็ได้นะคะ เป็น อาหารเขาเรียกอะไร snack snack เป็น snack ได้หมดนะคะ ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ให้ Vivi หน่อยนะคะ เข้าไปดูทุกวันไม่เคยซ้ำกันค่ะ นะคะ ได้ประโยชน์ แชร์เข้าไปเลยค่ะ คลิกเข้าไปดูค่ะ Vivi ไทยสวิสนะคะ อยู่สิบเจ็ดสิบแปดปีติดโควิด ไปฉีดวัคซีนมื้อนี้มื้อสุดท้ายแล้ว เดี๋ยว November นี้จะกลับไปแล้ว จะไปอยู่บ้านสักสี่เดือนลองดู สาวขอนแก่นเด้อค่ะ เด้อค่ะเด้อ ดูสิคะมีแต่ชอบมากชิแล้วรักษาสุขภาพแล้วก็อยากหุ่นดีผิวสวย หุ่นดีๆก็ต้องวิตามินซี อย่าไปทานเนื้อเยอะ มันจะไปสะสมไขมันในร่างกายมันไม่ดีนะคะ บ๊ายบายค่ะ คลิกเข้าไปดูนะคะ ช่วยกันช่วยกันแลกเปลี่ยนสไตล์ สไตล์คนใครสไตล์มันอย่าไปตามใจปากเรานะคะ ถ้าไม่อยากอ้วนอย่าไปกิน อย่างไข่ต้มนี้บางคนกินแต่ไข่เจียว ไข่เจียวมันจะมีน้ำมัน แต่ Vivi จะชอบไข่ต้ม กินเล่นๆ ต้มกินเลยค่ะ วันละสองฟองกับสลัด สวยเป๊ะ หุ่นดี เป๊ะเวอร์วังอลังการนะคะ สุขภาพสำหรับคนรักสุขภาพค่ะ บ๊ายบายค่ะ คลิกกลับไปดูดู see you next day คลิป บ๊ายบายค่ะ